สามารถเป็น เขาเรียกไง เขาสามารถเป็นครูที่มาสอนเรา ให้เรารู้จักตัวตน โดยการผ่าน ตัวละครหรือตัวของนักแสดงเพื่อให้เราได้เข้าใจ เมื่อเราเข้าใจตัวนักแสดง เมื่อเราเข้าใจเนื้อหาของภาพยนตร์ว่าเขาต้องการสื่ออะไร เราตีโจทย์ออกนะคะว่าเขาสื่ออะไร เราเข้าใจ คือไคลแม็กซ์ของเรื่องคืออะไร นะเราสามารถปรับเอามาใช้กับชีวิตของเราได้ กับความคิดเราได้กับ อะไรหลาย ๆ อย่างไลฟ์สไตล์ในชีวิตได้ นั่นยิ่งแสดงว่าคุณจะได้ประโยชน์จากการดูภาพยนตร์ ไม่ได้ดูเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวนะคะ คิดตามไปด้วยนะคะ มันก็จะดี โอเคค่ะ วันนี้ก็ไลน์โอเค bye bye ค่ะ 5 ทุ่มแล้วนะคะ ก็ไม่ได้สวดมนต์อีกแล้ว อาจจะนั่งสมาธินิดนึง ทันหรือเปล่า น่าจะทัน นะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกัน ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยว โอกาสหน้าหรือคลิปหน้า ลองมาลุ้นกันว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องอะไร ส่วนมากก็จะเป็นภาพยนตร์ต่างประเทศนะคะ ที่เราจะมา ลองดูนะคะ <laughs> ลองดูคลิปนี้ ดูแบบหนูๆมาฟังนั่งเล่าเรื่องภาพยนตร์เรื่องย่อสั้นๆให้คุณฟังแล้วกัน ดูนะว่าจะถูกใจคุณหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ แล้วห้องก็สภาพดู เละเทะบ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ค่ะ